สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกม Free Fire กันนะครับทุกคน ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วทำไมหน้าจอมันใหญ่จังวะ กว้างมากเลย โอเคนะครับทุกคน ก็ตอนนี้เราก็ได้ลงมาแล้วนะครับ ก็ฟาร์มของไปสิครับ เล่นกับน้องในแคนนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็เล่นโหมดจัดอันดับทั่วไปนะ โหมดจัดอันดับทั่วไป แล้วก็แต่งตัวลงมาแบบนี้นะ สไตล์แบบบ้านๆ เลย น้องคนหนึ่งเขาลงข้างๆ นะ แล้วก็ ตรงนี้ไม่มีตัวนะครับทุกคน ตรงนี้ไม่มีตัว แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ เนาะ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขอโทษด้วยนะทุกคน เพราะว่ามันจะอยู่ในมือถือไงเนาะ ก็ทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วเนาะว่า ทุกคนถ้าใครอยากเล่นกับผม ถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็ทักมาเล่นได้นะครับ ทั้งไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า TikTok นะครับ ก็ฝากไปกดติดตามช่องด้วยนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้ก็ไม่มีตัวนะครับ ก็ฟาร์มไปชิวๆ แล้วครับ แล้วก็มีน้องอยู่คนหนึ่งนะครับ เขาก็ชวนเล่นนะครับว่า คือผมไม่ชอบจับคาตานะเนาะ แต่ว่า <laughs> มันจะได้คาตานะ ผมไม่ชอบเล่นคาตานะ ผมก็เลยทิ้งไป ว่ามาเก็บของตรงนี้ มาเก็บของตรงนี้เนาะ ก็วิ่งไป แต่ไม่มีตัวเนาะ น้องบอกว่ามีตัวแต่ไม่เห็นเนาะ มันลังเลอะทุกคน มันเหมือนแบบว่า ใช้ปืนนี้ดีไหม ใช้ปืนนี้ดีไหมเนาะ มันใช้ปืนนี้จะยิงแรงไหม อะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าใครไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่ามันก็แรงทุกปืนนั่นแหละเนาะ <laughs> ลงมา ก็คลิปนี้ก็เล่นกันสองคนนะครับ กับน้องในแคลนคนนึงนะ ก็ฟาร์มชิวๆ เลยครับ นอกหมอกไปเลยครับทุกคนนะ <laughs> ตอนนี้ผมยืนเฉยนะครับ ยืนเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามัน โอเค ตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนปืนไป สับเอาสกาไปเนาะ ทุกคน ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปนะว่าปืนไหนแรงแล้วก็ยิงแรงที่สุดเลยเนาะ ตอนนี้ก็วงก็บีบมาแล้วเนาะ วงก็เนาะ ร่วงไป ตอนนี้น้องมันพยายามชุบนะ แต่ผมก็ร่วง ผมบอกว่าไม่ต้องชุบ ไม่ต้องชุบเนาะ น้องมันก็พยายามชุบไป ตอนนี้พยายามกระโดดวิ่งเข้าวงนะทุกคน แต่มันไม่ทันน่ะ มันเสี้ยววิจริงๆ นั่นไง นี่ไง <laughs> ผมจะพยายามวิ่งแหละ ตอนนี้แล้วผมบอกน้องว่าเข้าวงไปเลย ไม่ต้องสน แบบไม่ต้องห่วงพี่ ไปเลย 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 ชุบไม่ได้แล้ว ตอนนี้ก็ร่วงไปสามสี่รอบ ชุบไม่ได้ ชุบไม่ได้เนาะ ตอนนี้ก็บอกว่าชุบไม่ได้ น้องมันก็พยายามเนาะ <laughs> ยอมในความพยายามของน้องเนาะ แต่ก็บอกว่าเข้าไปในวงก่อน เดี๋ยวก็ตายเนาะ แล้วก็น้องเขาก็ขึ้นไปเนาะ บนเขา ก็เจอตัวยิงเนาะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ชาร์จเนาะ ยังไม่ได้เปิดจุดให้ใครรู้ น้องคนนี้เขาก็ตึงอยู่นะทุกคน ตึงอยู่นะ นั่นไง นัดเดียว <laughs> ร่วง เขาก็ตึงอยู่นะ ถ้าใครอยากเล่นกับเขาก็แอดมาได้นะทุกคน เป็นลูกแคนคนหนึ่งนะครับที่น่ารักมาก แต่เด็กคนนี้เขาชอบพูดนะทุกคน ชอบพูดแบบ ชอบพูด ชอบถาม ชอบมันแบบถามตลอด แล้วก็พูดตลอด ตอนนี้มีตัวยิงมาแล้วก็กางโคโน่ไปนะครับ ก็มีคนยิงมาแล้วก็กางโคโน่ กางไอวอลนะครับ ตั้งไอวอลดันไป ตอนนี้น้องเขาก็ขว้างระเบิดไปนะครับ ปาระเบิดไป ว่าเข้าวงก่อน เข้าวงก่อนนะครับ ก็ตอนนี้เขาก็ตั้งไอวอลกันไป เหลือตัวนี้ตัวเดียวใช่ไหมทุกคน ตัวนี้ตัวเดียว แต่ตอนนี้เขายิงไม่โดนเนาะ เพราะว่าวงมันบีบด้วย แล้วก็ไม่มีมุมยิงด้วยเนาะครับ ตอนนี้เขาก็ดันเข้าดันออกนะ <laughs> คอยดูจังหวะนี้ให้ดีนะทุกคน มันแบบนานมากเลยที่จะแบบจะได้ที่ 1 อะ คน ไม่ใช่ว่าเขาเล่นไม่เป็นทุกคน เขาก็แบบผู้หญิงแบบอีกฝั่งเขาก็เล่นเป็นเนาะ เขาก็กางไอวอลไป แล้วก็แอบเนาะ น้องเขาก็รอจังหวะที่จะยิงหัวเนาะ แต่ก็เขาก็แอบไปเนาะ ก็ตั้งไอวอลจังหวะนี้ น้องเขาพยายามยิงนะครับทุกคนตอนนี้ แล้วก็โดนยิงไปสองนัดเนาะ แล้วก็วิ่งเข้าที่หลบได้เนาะ มันยิงไม่ได้นะทุกคน น้องเขาก็เลยแอบอยู่ตรงนี้ พยายามยิงเนาะ เขาก็มีไอวอลอยู่ แต่เขาก็เอาไว้ปิดท้ายเนาะ ปิดท้ายใส่ไฮไลท์ไหม ตอนนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยก็ได้เนาะ เขาเก็บของเนาะทุกคน นี่ไง ตอนนี้เขาบอกว่า เฮ้ย พี่มันตึงว่ะ ไม่ตึง ไม่ตึง คนเดียว คนเดียว พี่บอกอย่างนี้ นั่นไง <laughs> กางแบบไม่กลัวใครเลยเนาะ จังหวะนี้น้องก็พันยาไปนะครับ ก็อยู่ขอบวงไป แล้วก็ดันมา จังหวะนี้นะครับ ดูนะครับทุกคน นี่ นี่ไง ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับทุกคน